ในกรุงเทพก็มีชุมชนจีนเก่าแก่เล็กๆที่น้อยคนจะรู้จักครับนั่นก็คือชุมชนตลาดน้อยและในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนกินเที่ยวเล่นเสพการผสมผสานทางวัฒนธรรมในชุมชนตลาดน้อยกันครับกับรายการ Joy's Day บางกอกบางใจตลาดน้อยย่านชุมชนที่เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครไปรับชมกันครับสวัสดีครับทุกคนครับนี่ Joy's Day สัปดาห์นี้ฮะอยู่กับน้องทูลี่คนสวยของเราเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะเทปกับทูลี่นะครับอยู่กันที่ตลาดน้อยครับคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็น one day trip ด้วย
อ่ะ
มาเช้าเย็นกลับ
อ่าฮะ
ถูกต้องใช่ไหมแล้วก็ตลาดน้อยเนี่ยที่เที่ยวมันเยอะพี่ต้องขอเล่าย้อนไปอีกนิดนึงเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตลาดน้อยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนะแต่มีงานบางกอกดีไซน์วีคเขาจัดงานนิทรรศการนี้ขึ้นมาผู้คนเนี่ยเริ่มรู้จักกับที่ตลาดน้อยมากขึ้นตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด
บางกอกดีไซน์วีคคือยังไง
ก็เป็นงานนิทรรศการที่แบบเขาจัดเพื่อแบบเหมือนแบบงานศิลปะต่างๆอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างฝั่งฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยก็จะเป็นภาพถ่ายที่เขาถ่ายในเขตชุมชนตรงนี้ซึ่งตัวงานของปีนี้มันก็เพิ่งผ่านไปไม่นานนี่เองเห็นไหมฝั่งซ้ายก็จะเป็นภาพถ่ายฝั่งขวาก็จะเป็นแบบกราฟฟิตี้ต่างๆอ่ะชุมชนชาวตลาดน้อยอะไรเงี้ยเป็นงานที่แบบว่าทำให้คนได้รู้จักกับตลาดน้อยเพิ่มมากขึ้นนักท่องเที่ยวก็เลยอย่างที่เห็นเห็นไหมที่เห็นด้านหลังนี่ไม่ใช่คนไทยนะครับ
อ๋อ เนี่ยถ่ายถ่ายรูปอย่างงี้ อ๋อ อ๋อ ภาพวาดอ๋อ โอเค อืม เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว
เริ่มเลย
เริ่มอายแล้วตอนนี้ <laughs> ไป
เริ่มมาแล้วไปงั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่าวันนี้มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยครับไปลุย
รีบไปดีกว่า <laughs> ไป
ตลาดน้อยครับผมกับ Joy's Day ทางนี้
เอ
ตลาดน้อยหรือตักลักเกียะนะครับเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยครับถือเป็นตลาดใหม่ที่ขยายพื้นที่มาจากตลาดสำเพ็งชาวจีนฮกเกี้ยนหรือจีนแคะนะครับเป็นชนกลุ่มแรกๆเลยที่เข้ามาตั้งรกรากอาศัยอยู่ที่นี่ครับและนับตั้งแต่ถนนเจริญกรุงถูกปรับปรุงแปลงโฉมใหม่จนกลายเป็นย่านแห่งความคิดสร้างสรรค์และการเข้ามาของ ที ซี ดี ซี หรือศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบณอาคารไปรษณีย์กลางบางรักครับทำให้นับตั้งแต่นั้นมาถนนสายเก่าแก่ของกรุงเทพมหานครก็ถูกเติมเต็มไปด้วยงานศิลปะในทุกอนูพื้นที่มีสตรีทอาร์ตให้เสาะแสวงหาแทบทุกซอยถือว่าเป็นเสน่ห์ในการเที่ยวกรุงเทพจริงๆครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูที่พี่สั่งมาให้วันนี้เพราะว่าเดี๋ยวอย่างที่บอกว่าวันนี้พี่จะพาทูรี่ใช่ป่ะเคยเดินตลาดน้อยมาถามจริงก่อน
ยังยังไม่เคยมาเลย
ไม่เคยเหรอปกติวัยนี้เขาน่าจะชอบแบบว่าสยงสยามอะไรอย่างงี้ป่ะในเมืองในเมืองในเมือง
ใช่เพราะว่าปกติแบบไม่ไม่ค่อยได้มาแถวนี้เพราะว่าส่วนมากก็จะแบบไปเดินห้างกัน
เดินห้างเออเดินห้างกันด้วยมันมีทุกอย่างด้วยอ่ะก็เลยนี่แหละอย่างที่บอกว่ามาตลาดน้อยเนี่ยเป็นชุมชนเก่าเนาะเป็นชุมชนแบบคนจีนเยอะซึ่งร้านที่เรามาสั่งในวันนี้คือร้านนี้เลยครับตือคาต่างขาหมูเย็นมันคือนี่แหละที่พี่มาร้านเนี้ยเพราะพี่อยากกินไอ้นี่เคยกินปะ
มันมีทุกอย่างไง อืม ไม่เคย
ไม่เคยเดี๋ยวให้ลองกล้าลองไหม
อะไรนะ
กล้าลองไหม
ก็
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ มันก็ออกจะน่ากินพี่ว่าเหมือนมันเหมือนวุ้นด้วยซ้ำเนี่ยดูดิมันเป็นเจลาตินนะเนี่ยมีความดึมดึมเด้งเด้งเด้งเห็นไหม
เออ ใช่ใช่ เออเออ get get กิน
แล้วปกติเราเคยกินอะไรบ้างอ่ะถ้าอย่างเงี้ยบนโต๊ะเนี่ยเราเคยกินอะไรบ้าง
ก็เป็นสองอันนี้ค่ะข้าวผัดปูกับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หมี่กระเฉด
เออมีกระเฉดแต่อันนี้ยังไม่เคยกินเหมือนกัน
หมี่กระเฉดผัดกุ้ง อันนี้กล้วยซีหมี่ครับอันนี้ก็อาหารขึ้นชื่อเลยเหมือนกัน กล้วยซีหมี่เคยกินป่ะครับเคย
อืม ไม่ไม่เคย
เอาลองเดี๋ยวขอเติมพลังก่อนก่อนที่จะไปเดินตลาดน้อยวันนี้ทั้งวันบอกเลยว่า
เพราะว่าวันนี้
จัดเต็ม ให้พี่หนูชิมก่อน
นี่นะคะทุกคน
เป็นไงอร่อยเลยทีเดียวเชียว
อืมยัง เหมือนราดหน้าใช่ไหมใช่ไหมเหมือนราดหน้า
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน มันจะมีความคล้ายๆกัน
อร่อยนะคะดี
แต่อันนี้คือไฮไลท์ที่วันนี้ ในรายการ Joy's Day ทูรี่จะกินให้คุณผู้ชมดูเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ
อุ้ย ไม่ไม่ไม่
เสียงปรบมือดังให้ทูรี่นะครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนเปิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดิวกันไม่ใช่เหรอว่าเออเดี๋ยวพี่เทปไปกินคนเดียวแล้วเดี๋ยวเออเราจะ
ทำไมอ่ะ อ้าวแล้วทูรี่จะรู้ได้ไงมันมันไม่
อ้าว
คือถ้าบอกว่า ไม่เคยลองกินอ่ะพี่ก็เลยอยากจะให้หนูลองกินก่อนไม่งั้นเราเราจะรู้ได้ไงมันอร่อยไม่อร่อยถูกป่ะ
เออ
เราชิมแค่วุ้นก็ได้อ่าถ้าเราถ้าเรากินเนื้อไม่ได้นะพี่ตักวุ้นให้กิน
เดี๋ยว มามามา
ไหวไหมไหวไหมเอาดีๆไหวไหม
อ่ะกินได้กินได้
โอเคโอเคโอเค
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ต้องบอกก่อนนะว่าน้องแบบน้องไม่ไม่ถนัดอาหารแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันคืออาหารหนึ่งที่แบบว่าเป็นตำนานของร้านเลยนะเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยมันคือการถนอมอาหารวิธีหนึ่งของคนสมัยก่อนเขาเอาขาหมูมาแช่เย็นมันเป็นการถนอมอาหารไง
อืม
อ่าลองชิม อุ้ยกินจริงด้วย
อืมมันก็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 วุ้นอ่ะ
มันก็วุ้นไงจริงๆมันคือเจลาตินนะมันคือเจลาตินของของขาหมูเขาครับ
รสชาติก็เหมือนขาหมูเลยแต่ว่า เป็นรูปแบบ
เขาต้องกินกับนี่เขาต้องกินกับซอสเปรี้ยวนี่อย่างนี้
รูปแบบ อ๋อรูปแบบไม่เย็นรูปแบบร้อนเอ้ยไม่ใช่รูปแบบรูปแบบเย็นรูปแบบวุ้น
อันนี้คือแบบเย็นเลย
นะคะ
เป็นหนึ่งในวิธีการถนอมอาหารของเมนูนี้ครับอาชิมนะหนึ่งสองไป
อ่า ไหน เป็นไงเป็นไงคะ
มันมีความ มัน แล้วก็เค็ม เค็ม
ใช่
อันนี้อาจจะเค็มหน่อยนะผมว่าถ้ากินกับข้าวน่าจะพอดี มาเธอร์โรสเตอร์ครับร้านกาแฟเล็กๆในย่านตลาดน้อยครับที่ก่อนหน้านี้เคยเป็น slow bar อยู่ริมถนนมหาพฤฒารามโดยยังคงโดดเด่นด้วยรสชาติความหอมอร่อยที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพไว้เช่นเดิมครับ พร้อมเพิ่มเติมด้วยพื้นที่กว้างขวางของ location ใหม่ให้คุณได้แวะมาดื่มด่ำกาแฟคุณภาพดีมากมายทั้งเมล็ดในประเทศและต่างประเทศครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านตำนานที่บอกได้เลยว่าถ้ามาที่ตลาดน้อยเนี่ยต้องแวะนะแล้วก็เป็นร้านที่ผมรู้สึกว่าพอเข้ามาเรานึกถึงอาม่า
อ๋อค่ะ
นึกถึงอากง สวัสดีครับขออนุญาตคุณพี่ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบคือเจ้าของร้านเบาะเฮงเสงถูกไหมผมอ่านชื่อถูกไหมเฮงเสงเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อ๋อคือร้านของพี่เจี๊ยบคือทำอะไรนะครับ
ทำพวกเย็บมุ้งเย็บที่นอนหมอนแต่งงานสมัยก่อนแต่
อ๋อสมัยก่อนคือทำเป็นมุ้งเป็นอะไรอย่างนี้ก่อน
เอ่อเป็นที่นอนนุ่นแล้วก็มีหมอนแต่งงานก็เปิดมาร้อยกว่าปีละ
ครับ ร้อยกว่าปีเลยฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าอากงเข้ามาในสมัยรัชกาลที่ห้าช่วงนั้นแล้วของพี่ในรุ่นที่สามก็คือสานต่อจากของอากงอาม่าของแม่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เราก็เพิ่มให้สินค้าหลากหลายขึ้นเพราะว่าเราร่วมงานงานกับดีไซเนอร์ของทางบางกอกดีไซน์วีคค่ะเขาก็ออกอ่าก็ออกมาจะเป็นเบาะพวก
ครับ อืม อ๋อเหรอฮะ อ๋อบางกอกดีไซน์วีคครับ
modern ขึ้นสินค้าเป็น
เป็นงาน
handmade
ทุกใบเย็บเองกับมือหมดเลย
อ่าเย็บเองใช่ค่ะ
ก็คือแทบจะทุกใบก็คือผ่านมือคุณพี่หมดเลย
ใช่ใช่ใช่
รวมถึงอาม่าด้านหลังด้วย
อ่าใช่อาม่าก็
อาม่าด้านหลังน่ารักมากนะครับทุกคนอายุเก้าสิบแล้วเมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์มาเขาบอกว่า หนูลองจับกรรไกรสิกรรไกรหนักมากแต่อาม่ายังแบบยกขึ้นมาแล้วก็ตัด
<laughs>
น่าแข็งแรงมากเก้าสิบกว่าแล้วถูกไหมครับ
อาม่าทำตั้งแต่อายุยี่สิบ
โอ้โหตายละเจ็ดสิบปีกับการทำหมอน
<laughs>
มืออาชีพเลยคนนี้
ค่ะ
ครับผมตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเดินเข้ามาในซอยเล็กๆเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยก็เริ่มจะหลงแล้วไม่รู้ว่าที่ที่เดินมาเนี่ยมันซอยอะไรผมก็ไม่ทันได้สังเกตเหมือนกันแต่ถ้าใครกลัวหลงดูแมปตรงนี้ได้ใช่ไหมจูดี้
จริงค่ะ ใช่ อันนี้ก็คือเป็นแผนที่ของตลาดน้อยนะคะ อย่างในแผนที่เนี้ยเขาก็จะบอกตำแหน่งว่าเนี่ยตอนเนี้ยเราอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ถึงแล้ว
ไหนไหนไหนนี่ข้างหน้า
นี่เห็นไหมเห็นดูประตูไม้ คลาสสิกสุด
คาเฟ่เด็ด
คลาสสิกมาก
ๆนี่เดี๋ยวขอแพนทีนึง
อืม
แบบนี้
เนี่ยตอนแรกอะตอนแรกนึกว่าตรงเนี้ยหน้าคาเฟ่นี่บอกพี่เทป
ไม่ใช่อันนี้มันน่าจะเป็นประตูบ้านเขา
เออนี่บอกว่า
ใช่
ทางเข้านึกว่าประตูบ้านอ๋อไม่ใช่ค่ะ
นี่ครับป่ะเข้าร้านกันดีกว่า
ไปเข้าเข้าเข้า
ร้านสวยมากแต่ขอสั่งอาหารก่อน มีอะไรบ้างครับ เมนูแนะนำดีกว่าคุณพี่
เมนูแนะนำแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับอ่า poffertjes
อ่า
อ๋อเป็นขนมหวาน
เป็น dessert ของชาวเด็กเออชาวดัตช์จะเป็นแพนเค้กขนาดประมาณขนมครกเลย
ครับผม เป็นแพนเค้กใช่ไหม
หึ
ใช่
แต่ขนาดเท่ากับขนมครก
ใช่พอดีครับ
แล้วเห็นว่าที่นี่ผมอ่านมามันมีตัวที่เป็นช็อกโกแลตด้วย
อันนี้ก็คือเป็นช็อกโกแลตหมดเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
ใช่ครับผมมีหลากหลายรสชาติเลยใช่ถ้าแบบไทยไทยเลยก็จะมีเป็นรสแกงครับพี่
ครับรสแกงแกง
ฮะ มี
ใช่
อะไรเอ่ย
รสแกงด้วยเหรอคะ
ใช่แกงเราจะมีสามตัวตอนนี้มีมัสมั่น
เออลองไหม
ครับ
แล้วก็ต้มข่าแล้วก็ข้าวซอย
มัสมั่น
ลองไหมน่าลองนะ
ต้มข่า ข้าวซอย
ครับผม
มัสมั่น
พี่ว่าถ้าสมมติว่าจะมากินช็อกโกแลตแล้วมันกินแบบช็อกโกแลตที่เราเคยกินอ่ะมันน่าจะธรรมดาไปนะงั้นขอ
คือ ไม่เอาเอารสที่มันเป็นเหมือนรสของคาวดีกว่า
มีข้าวซอยมัสมั่น
ต้มข่า
แล้วก็ต้มข่า
ค่ะ
ได้ผมเอาสามอันนะได้ไหม
เอาสาม
จัดมา
ได้
อันเนี้ยค่ะ
ให้เลยพี่เอาสามรสชาตินะครับ
ได้
อุ้ยมีมันมีมัน
เอาอะไรอีกไหม
มีรสไหนแปลกลองลงมาจากพวกรสแกงบ้างคะพี่ อยากจริงๆอยากจะลอง
พริกไหมครับ
อืมอืม
เอาพริกฮะ
เป็นช็อกโกแลตพริก
พริกเหรอครับ
เอาช็อกโกแลตพริกเหรอเอาเอามาเอา
ใช่ครับผม
ได้อ่ะ
มาค่ะ
เป็น bullet chili ตัว
งั้นเป็น อ่า bullet chili นะครับ
นี้
โอ้โหย
นี่ขึ้นมาแล้วเป็นไง
โอ้โหสวยมากๆเลยอ่ะ อุ้ยสวยมากสวยมากสวยมาก
สวยจริงทุกคนครับ
สวยสวย
อย่างที่เห็นด้านบนเนี่ยเขาก็จะจัดเหมือนเป็น art gallery ของศิลปินนะครับที่เข้ามาแล้วก็มาโชว์ผลงาน
มาแลกเปลี่ยน
อ่าใช่มาโชว์ผลงานแบบตามเทศกาลอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาตรงนี้หมดเลยนะครับผมแล้วก็หุ้นส่วนของที่นี่เขาก็เป็นชาวต่างชาติด้วยเป็นช่างภาพด้วย
อืม เป็นช่างภาพ
ภาพด้านล่างที่เราเห็นเนี่ยตรงเคาน์เตอร์ที่เราสั่งอาหารอันนั้นก็เป็นผลงานของเขานะ
อื
เออสวยมากๆเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นที่แบบกำลังลงเล่นน้ำอยู่อะไรเงี้ย
ม อืม
ซึ่งมันก็จะมีความผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมหลายๆอย่างในนี้ให้มันลงตัวแล้วออกมาเป็นภาพที่สวยงามเล่าเรื่องที่ดีมากๆเลยนะเอาจริง เรียบร้อยนะครับไอศครีมละลายเรียบร้อยเพราะว่ามัวแต่ขึ้นไปดูข้างบน <laughs> ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตที่เราสั่งไป
ที่เขาบอกว่าเป็นตัวแบบหาทานยากเหมือนกันเพราะว่ามีรสชาติที่แปลกเราชิมนี้ก่อนไหมเดี๋ยวไอศครีมจะละลาย เขาตกแต่งน่ารักดีนะ มันมีความแบบมีดอกไม้มีอะไรเงี้ยดอกไม้ก็กินได้นะ
หรอนั้นอ้าวอ้าว
ถ้ากินได้จริงๆเอ้าจริงๆกินได้
เอาไม่ไม่คือไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดทานไฟเบอร์
เอา
ไม่ค่อยถนัดทานเกสรไฟเบอร์เท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอกิน อืม เป็นช็อกโกแลตที่ไม่หวานอะ
มันเป็นช็อกก็มันมันเป็น
หวานแหละขมๆ
dark chocolate ป่ะพี่ อ๋อ
แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งด้วยอะอร่อยดีนะ อร่อยดีแล้วกินกับกล้วยกินกับ แล้วก็ไอศครีม อืม
อืม อยากกินอันนี้แล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ต้มข่าชิมนะ
ต้มข่าไหมพี่
อืมมาละ ตอนแรกๆอาจจะยังไม่รู้สึกเพราะมันยังเป็นช็อกโกแลตนำอยู่ อันนี้เลยเออเออ ปกติเคยกินข้าวซอยปะ อาหารขึ้นชื่อของของเชียงใหม่อ่ะ เมนูที่แบบ
เออเออ
ข้าวซอยฟ้าห่าม
เป็นไงฮะ
กลิ่นเขาชัดแต่รสชาติเขาก็แบบเบาๆเนาะ
เฮ้ยแต่กลิ่นนั้นน่าตื่นเต้นมากเลยอะแต่ไม่น่า spoil รีบ spoil รสออกมาเลยอะไม่ได้เข้าปากเลยอะ อันนี้มัสมั่น
อันนี้กลิ่นไม่แรงเท่าไม่กินกลิ่นไม่แรงเท่าข้าวซอยครับอ่า
อ่านี้ไม่ได้กิน โอ้ย
โฟโต้โฮสเทลโฟโต้คาเฟ่ครับอายุกว่าสองร้อยปีแวะมาได้ครับตลาดน้อยแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง ความสวยงามของที่นี่รวมถึงของด้านหลังเราสามารถซื้อไปฝากคนที่คุณรักได้
และช็อกโกแลตรสหลากหลายรสรสแปลกๆมาลองได้ค่ะ
รสแปลกมากลองมาดูฮะ อีกหนึ่งร้านในตำนาน ที่อันเนี้ยอันเนี้ยคือรอคอยมานานมากเพราะว่าอยากกินร้านนี้มากๆคือร้านนี้ครับเฮลี่ฟรายไก่ทอด อันนี้คือต้องบอกนะว่าเป็นร้านที่ ขายหมดตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดงงไหม
งง
เออแล้วเมนูเขาก็คือมีหลายอย่างมากนอกจากไก่ทอดแล้วที่แบบเป็นขึ้นชื่อนะครับนี่อย่างที่เราสั่งมาในวันนี้นะครับเป็นซุป
ซุปฟัก
ฟักทองนะครับแล้วก็สลัดลูกพีชแบบนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
ร้านนี้ walk in ไม่ได้คือเขาจะรับจองอย่างเดียว
ใช่ walk in ไม่ได้คือถ้าสมมติว่าเห็นร้านไก่ทอดใช่ไหมแล้วเดินเข้ามาเนี่ยไม่ได้นะเพราะป้ายเขาจะเขียนว่าปิด
ใช่ก็คือร้านนี้จะรับจองอย่างเดียวนะคะทุกคน
ต้องจองตลอด ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเดินมาก็ไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะมากินไก่ทอดแบบเราได้นะครับแต่วันนี้เราจองมาเรียบร้อยแล้ว
อร่อยเครียด
อร่อยเครียดอีกแล้ว
อร่อยเครียดคือเนี่ยคือสังเกตดูดิอ่ะ
คือ เครียดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราหากินแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม
มันอร่อยแบบคือมันอร่อยจนต้องขมวดคิ้วแบบจนคำนวณรสชาติว่ามันแบบ ทอดยังไงอ่ะแบบแค่ไก่อ่ะทุกคนนึกออกไหมมันมันไก่ทอดมันก็คือไก่อ่ะ แต่ทอดยังไงให้มันอร่อยอ่ะนึกออกปะ อะไร
สลัดลูกพีชครับ
ไหนคะลูกพีช
นี่ไงดูเหมือนมันฝรั่งใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้คือลูกพีชเขา นี่ คำเบิ่มๆแบบนี้เลยวอชัย
เอาเลยพี่เอาเลย
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวหนูตามไปติดๆนะคะ อร่อยไหมเป็นยังไง แป๊บนึงนะ
ใช้คำว่าถ้าคุณกินไก่อะกินไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในโลกได้อะแล้วคุณเริ่มเลี่ยนอะคุณมาที่ตลาดนี้ ตัดเลี่ยนเลยแล้วกลับไปกินไก่ทอดได้อีกครั้ง จบ
จริงเหรอ
ถึงแล้วพิพิธภัณฑ์ของเราหรือให้เรียกว่าพิพิธตลาดน้อยโดยกรมธนารักษ์นะครับ อยู่บนพื้นที่ของกรมธนารักษ์
อืม
ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศดีมากที่นี่ก็อย่างที่รู้ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะแล้วก็จะรวมเรื่องราวทั้งเก่าและใหม่ของตลาดน้อยเลยเดี๋ยวมาลงชื่อก่อนลงทะเบียนก่อนตรงนี้ป่ะ
โอเคได้
มาครับ
อ่ะลงเลยลงเลยลงลง
ลงเลยลงเลย เขียนไปแล้วหนึ่งครั้งเจ็ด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  โอเคอ่ะตามหนู พิพิธตลาดน้อยครับเป็นศูนย์รวมประวัติความเป็นมาตั้งแต่ต้นกำเนิดก่อนจะมาเป็นตลาดน้อยเป็นศูนย์รวมเรื่องราวของชุมชนชาวจีนเล็กๆแห่งนี้ครับโดยรอบเนี่ยก็จะมีการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆที่สำคัญกับตลาดน้อยเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาศึกษาประวัติของคนที่นี่และนับได้ว่าเป็นสถานที่สำคัญของชาวตลาดน้อยจริงๆครับ อ่ะ
เอาละค่ะวันนี้ก็จบทริปกันไปแล้วนะคะเป็นไงบ้างพี่เทปความรู้สึกใช่ใช่ใช่
ครับ ถามพี่เหรอ อ่ะวันนี้ยังบอกว่าเรามาในคอนเซปต์บางกอกบางใจเนาะรู้สึกว่าวันนี้ตลาดน้อยของเรานี่ก็เป็นเป็นแหล่งมีที่เที่ยวเยอะ
อืม
ร้านอาหารอร่อยเยอะ ร้านคาเฟ่ก็สวยแล้วก็บรรยากาศความเป็นชุมชนโบราณความเป็นชุมชนเก่าของแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เรามาแล้วเรานึกถึงอาม่านึกถึงพ่อแม่เราเห็นแล้วเรารู้สึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยอืม
อืม
เราล่ะเป็นยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกสนุกมากจอยมากแล้วได้รูปสวยๆเต็มเลยค่ะรู้สึกว่า
เชื่อว่าได้รูปสวยๆเพราะพี่ถ่ายให้เราเนี่ยประมาณห้าร้อยรูปได้มั้งเยอะมาก
จริงเกินเกิน
เราเป็นคนชอบถ่ายรูปใช่ไหม
ชอบมากแล้วคือมันเป็นแบบเมืองเก่าอ่ะเป็นมัน ในนั้นน่ะในซอยนั้นน่ะทุกคนคือมันเป็น บรรยากาศมันมันดีคือวิวมันสวยคือมันไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาหรอกแต่ด้วยความที่บรรยากาศมันมีวินเทจอ่ะมันเป็นแบบบ้านเก่าๆอะไรเก่าๆมันมีเสน่ห์แล้วเวลาถ่ายรูปออกมาอย่างเงี้ยมันดูดีแสงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแล้วได้ลองไปเปิดประสบการณ์เยอะมากอย่างเช่นอ่า
ครับ อืม อ่าคือใช่คือ ใช่ เมื่อเช้าไปกินอะไรมา
ขาหมูแช่แข็ง
เคยกินไหม
ไม่เคยแล้วไม่เคยได้ยิน
อันนี้แปลกมากนะอันนี้ผมว่าหากินยากเหมือนกัน
ตอนที่แบบเห็นขาหมูแช่แข็งเนี่ยฮะ ขาหมูแช่แข็งกินไงวะอะไร
ใช่เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่เคยอันนี้ไม่เคยเหมือนกันเพราะว่า
ไม่เข้าใจ อืมทั้งคู่เลย
เราคิดว่าไอ้ตัวขาหมูแช่แข็งเนี่ยกับตัวข้าวขาหมูเนี่ย
ตัวเดียวกัน
มันคือเมนูเดียวกันแต่พอหันไปถามคุณแม่คุณแม่บอกว่าคนละเมนูเลยการทำคนละอย่างกันเลยแล้วก็เอ้ยเอาเหรอลองชิมดูมันก็เออแปลกดีอาจจะมีรสชาติที่แบบแปลกๆแต่ก็กินได้เออก็แปลกดี
อืม ไหนแล้ววันนี้พี่เทปรู้สึกชอบประทับใจอาหารร้านไหนที่สุด ในวันนี้
จริงๆพี่ชอบทุกร้านเลย
มันต้องมีแบบ favorite
ร้าน อ่ะถ้าเอาชอบที่สุดอะ
ที่สุดเลย
เฮนรี่ฟราย
อ่าว่าละ
ไก่ทอดเพราะว่าตั้งแต่เช้าเนาะเราไปกินอาหารไทยมาใช่ป่ะกินอาข้าวเป็นโกซิมี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาจบที่ไก่ทอดอะเออมัน
อืม อืม แล้วมันเป็นของที่เราแบบของโปรด
เออมันอาจจะเป็น gen เรามั้งที่เราชอบไก่ทอดอะไรเงี้ยเออเรากินปุ๊บเฮ้ยไก่ทอดแบบนี้อร่อยว่ะแล้วไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยด้วยอร่อยมากแล้วแปลกใจที่ว่าร้านเขาบอกว่า
ใช่ อืม อร่อย
หมดตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด
จริงแล้วจะบอกว่าร้านนั้นอ่ะ
ครับ
อยู่ๆจะเดินด่องๆเข้าไปไม่ได้นะทุกคน
เดินเลยนะเดินดองดอง
เดินด่องๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรวะ
ดอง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 
คนละอันกันคือเราจะเดินเข้าไปไม่ได้เราต้องจองคิวก่อนแล้วเวลาเนี่ยเราเลือกเองไม่ได้ด้วยเราต้องร้านเขาจะเป็นคนจัดให้คือบอกตรงๆว่าจองคิวยากแต่ได้กินคือคุ้มค่ามากทุกคน
อืม เป็นคนเลือกให้ใช่ไหม ครับโอเคก็คือวันนี้โดยรวมชอบไหมตลาดน้อยจริงๆต้องบอกว่ากรุงเทพของเรานะครับมันมีอีกหลายที่ท่องเที่ยว
แต่พอ ชอบ เออแสดงก็ยังชอบนะ
หลายที่ที่ยังแบบ ยังรอคอยคนไปเที่ยวอยู่นะมันมีอีกเยอะแยะเลยที่เรายังไม่ได้พาไม่ได้พาไป
เรามาที่เนี่ยตั้งแต่แปดโมงจนตอนนี้ประมาณสักสี่ห้าโมงก็ยังเที่ยวไม่หมดเยอะมาก
ครับ อืม ถูกต้องมันยังเหลือเยอะมากนะเรายังไม่ถึงครึ่งของครึ่งของตลาดน้อยเลยซ้ำแล้วคิดดูดิเขตในกรุงเทพมีอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ยังไม่ได้ไป
แล้วทั้งที่เนี่ย พื้นที่เขตตลาดน้อยมันมีแค่เนี้ยแต่เราก็ยังเที่ยวไม่หมดเลยในวันเดียวทั้งที่มาตั้งแต่แบบตลาดเพิ่งเปิดเลยด้วยซ้ำอะ
อืม ใช่
จนตอนเนี้ยเขาปิดแล้ว
เพราะฉะนั้นบางกอกบางใจ
อ่ะ
คอนเซปต์ยังมีอยู่ แต่ยังไม่บอกว่าไปที่ไหน
อืม
ต้องรอลุ้นกัน
จริง
โอเค สรุป Joy Day สัปดาห์หน้านะครับ
ตัดเถอะ
เทปกับทูรี่นะครับ
ค่ะ
จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันให้ดีนะ Joy's Day ทุกวันอาทิตย์
สามทุ่ม
ครึ่งถึงสี่ทุ่มทางช่องททบห้าวันนี้
ครึ่ง ค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปกันต่อ
ไปไหนอ่ะ
ไป